แต่ที่มันหมายความว่าเธอชอบฉันอยู่คนเดียว ฉันนั้นชอบพูดพูดตรงๆ เธอรู้ป่ะ แต่ที่ฉันพูดไปตรงๆ เมื่อกี้อะก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าชอบอยู่คนเดียว เธอเดาไม่ออกหรือไงก็มีอยู่อย่างเดียว ต้องเคลียร์ถึงว่าชอบเธอคนเดียว ฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละ เออนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียว มันไม่เก็ตยังไงก็เธอนั่นแหละ เออนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละเออนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละเออนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวเข้าใจปะ
คนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นจริง โหเมื่อกี้แบบอยู่หลังเวทีก่อนที่อันนี้จะเลื่อนออกใช่ป่ะแบบจับมือปิงแล้วแบบตื่นเต้นมาก แบบตื่นเต้นแบบจริงๆแบบมากๆเลย
ใช่ ใช่แค่จับมือเหรอ
เอาเอากอดด้วยก็ได้
เอ้ย ครับผมก็ รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยนะครับ ที่แบบเราได้ จัดแฟนมีตครั้งแรก เอาจริงๆก่อนแบบ ก่อนถึงวันเนี้ย ปิงยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่เลย
ใช่กำลังคุยกับปิงว่าฝันไปหรือเปล่า
ใช่คือ คือไม่เชื่อคือปิงจะไม่เชื่อจนกว่าปิงจะได้มาขึ้น มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เห็นภาพที่แบบ มีทุกๆคนอยู่ ครับก็ขอบคุณที่แบบ ทำให้แบบ ความเชื่อปิงเป็นจริง ถูกไหมวะ ถูก
ถูกถูก
ถูกถูก
ถูกถูกถูก
โอเค ครับก็ เออก็วันนี้ วันนี้เราก็แต่งตัวมาจัดเต็มมาเดี๋ยวมาถ่าย
จะเต็มมาก
เซลฟี่กับทุกคนก่อนได้ไหมครับ
ได้โอเคถ่ายถ่ายรูป
แล้วถ่ายเซลฟี่ก่อนนะครับ
ไหนใครสงสัยบ้างครับว่าเพราะครั้งก่อนที่อ่าเป็น เออมีคำถามว่าอยากไปแต่งงานที่ไหนผมเลยบอกว่าบนดวงจันทร์ก็เลยใช้ชื่อว่า To the Moon ในวันนี้ อืม อะไรนะฮะ เอ้าแล้ว มีมีแบบชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาไหม แบบว่าแบบเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ มีไหม มีไหมฮะ เอ้ยแต่ผมเคยเคยอ่านอันนึงว่าแบบจะแต่งชุดเจ้าหญิงหรืออะไรสักอย่างอะ สักสักคนหนึ่งสักเคยเห็นอยู่ว่าแบบจะแต่งมาในงานแฟนมีต
ใช่ มีคนเท
เอ้ยงานรับรับปริญญาเออใช่ขอโทษฮะ เป็นมุกเป็นมุก <laughs> อ่า แล้ว ง่วงกันหรือยังฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอปิงก่อนนะครับผมคุยเป็นเพื่อนผมก่อนนะ ชวนคุยไม่เก่งเหมือนกัน แต่อยากคุยด้วย ครับ
ยืนนิ่งๆหน่อยคะ
อะไรนะฮะ
เดินมานี่หน่อย มาข้างหน้าหน่อยลูกเอ้ย
ทำไมหล่อล่ะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเลย อ๋อได้เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
มาลูกมา
หูอะไรอ่ะ
หนูนั่นแหละ
อ๋อ
หนูนั่นแหละ
ครับ
หล่อมาก
หน้าหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่
ให้เดินไม่ใช่ให้ลอย
อ่าครับ
เป็นเจ้าชายเหรอ
พระเจ้า พระเจ้าแล้วเป็นพระเจ้าแล้วล่าสุด ครับ อยากอยากเห็นหน้าชัดๆไง อยากเห็นหน้าชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปรอบๆเลยนะฮะ
ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับข้างหลังเป็นไงบ้างฮะ โอเคไหม เห็นชัดไหมฮะ อ่า รักเหมือนกันนะฮะ รักเหมือนกัน
มินค่ะ
นะ
แต่งค่ะ
แต่งค่ะ ขอแม่ยัง เอ้ยวันนี้แม่แม่มาดูด้วยนะฮะ อ่าใช่
แม่ได้ค่าตัวไหม
แม่มาด้วย ขอแม่หรือขอปิงทุกคนว่ายังไงดีฮะ แต่ปิงขอแม่ไปแล้วดิ
ติชาทิ้งบอม
อะไรนะฮะ
ตอนเล่นบังเอิญรัก
แอร์หนาว
จะออกเข้ากันนี้
อ๋อแอร์ร้อนมันร้อนเนาะ ใช่ ฮอตไหมฮะ
ฮอต
ฮอตฮอตมาก
เธอนะฮอต
โอเคครับตอนนี้